สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเว็บไซต์หนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเครือข่ายนักวิจัยทั่วโลกที่มีชื่อว่า ResearchGate วิธีการเข้าถึงฐานข้อมูลนี้จะง่ายตรงที่เราใช้ได้ทุกภาษานะจะเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยหรือแม้แต่ภาษาอื่นๆ เครือข่ายนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นจุดเชื่อมโยงการรวมตัวของนักวิจัยหรือเป็นฮับที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางด้านงานวิจัยงานวิชาการต่างๆ ซึ่งสามารถสืบค้นข้อมูลข่าวสารเกี่ยวข้องกับทั้งนักวิจัยเองหรือสถาบัน หรือระบบงานวิจัยใหม่ๆนะครับภายใต้แนวคิดที่ว่า หากเราทำงานแบบ collaborative learning หรือเกิดการ collaboration ร่วมกัน งานที่ยากก็จะเป็นงานที่ง่ายขึ้นนั้นการทำงานที่เป็นผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตแบบนี้ ทำให้เราเชื่อมโยงทุกคนทุกแห่งเข้าไว้ด้วยกันนะครับงานวิจัยบางเรื่องเราจะทำไม่ได้หรือเรามีประเด็นปัญหาอะไรต่างๆเมื่อเราไปค้นพบกับผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเครือข่ายนี้เราจะได้คำตอบหรืออาจจะได้ตัวอย่างงานวิจัยที่น่าสนใจมาศึกษานะครับเป็นต้นแบบ ซึ่งวิธีการเข้าถึงก็คือไปที่ researchgate.net เราสามารถค้นงานวิจัยมากกว่า 135 รายการนะครับ มีการเชื่อมโยงเครือข่ายของนักวิจัยทั่วโลกจากสถาบันการศึกษาต่างๆทั่วโลกแล้วก็นอกจากนี้ยังสามารถวัดระดับ ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากงานวิจัยทั้งของตัวเราและของสถาบันได้ด้วยนะครับ จะเห็นว่าประโยชน์ของ ResearchGate นั้นทุกคนสามารถเข้าสมัครเป็นสมาชิกและเข้าใช้งานได้ฟรีโดยที่สามารถเผยแพร่งานวิจัยบทความวิจัยตั้งคำถามเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่ขอให้เรามีตัวอินเทอร์เน็ตแล้วก็มีสถาบันต่างๆนะครับที่เราสังกัดรวมทั้งเผยแพร่ผลงานสามารถตั้งคำถามกำหนดประเด็นเรื่องราวที่น่าสนใจ รวมทั้งเราจะมีเพื่อนสมาชิกอื่นๆนะครับที่มีกลุ่มความสนใจร่วมกันเข้ามาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทำให้เกิด community ของนักวิจัย เราสามารถติดตามผลกระทบการเผยแพร่ผลงานวิจัย รวมทั้งงานวิจัยต่างๆของเราหรือของเพื่อนเรานะครับสามารถแจ้งเตือนผ่านระบบอีเมลได้ วิธีการเชื่อมต่อก็ง่ายมากครับผ่านกับ Facebook ก็ได้หรือผ่านกับ LinkedIn หรือใช้เบอร์อีเมลที่เราใช้อยู่เป็นประจำแต่ย้ำนะครับว่าต้องเป็นอีเมลที่เป็นของสถาบันการศึกษา วิธีการใช้ก็ง่ายมากเลยครับเราคลิกเข้าไปที่ researchgate.net นะครับแล้วเราคลิกคำว่า Join for free สำหรับการใช้งานครั้งแรก เราจะเห็นว่ามีผู้คนที่เป็นนักวิจัยตอนนี้อยู่ในระบบมากกว่า 19 ล้านคนแล้วก็มีนักวิจัยที่เป็น Nobel Prize นะครับอย่างน้อย 79 คน วิธีการสมัครก็ไม่ยากนะครับเราติ๊กเพียงแค่คำว่า academic or student ก็คือแสดงความเป็นนักวิชาการ แล้วก็แสดงว่าเราเป็นนิสิตนักศึกษาอีกก็ได้ครับ วิธีการเติมเข้าไปครั้งแรกแล้วก็เติมชื่อสถาบันที่เราสังกัดนะครับเช่นมหาสารคามปั๊บระบบมันจะลิงก์ขึ้นมาโดยตรงว่ามีสถาบันนี้ในโลกมีที่ไหนบ้างแล้วก็ติ๊กเข้าไปเลยครับมหาสารคาม University แล้วก็ไปใส่ department นะครับ แล้วก็ไปใส่ว่า department ลองพิมพ์เข้าไปก่อนนะครับ department of นะครับใช้คำว่า curriculum and instruction ก็คือภาควิชาที่เราสังกัดอยู่นะครับ แต่ถ้าไม่มีเราสามารถพิมพ์เติมเข้าไปก่อนเป็นคนแรกนะครับ and instruction แล้วก็ติ๊กคำว่า continue นะครับ แล้วก็ไปใส่ชื่อนามสกุลจริงของเรา ประสาทนามสกุลนะครับ เนืองเฉลิม แล้วก็ใส่เบอร์อีเมลสถาบันย้ำนะครับ ต้องเป็นเบอร์อีเมลสถาบันเท่านั้น รหัสผ่านเราไปตั้งเองนะครับ ตั้งเสร็จปุ๊บเราติ๊กคำว่า I agree แล้วเราคลิกคำว่า continue นะครับ ซึ่ง account ของเราจะสามารถใช้ได้ถ้าซ้ำก็ไปเปลี่ยนนะครับสำหรับผมแล้วผมมีเบอร์อีเมล แล้วก็มี Account ที่ปรากฏในฐานข้อมูลของ researchgate.net อยู่แล้ว ดังนั้นผมจะมาที่หน้าแรกแล้วผมจะใส่คำว่า login เข้าไปก่อนเลยนะครับ เพื่อกำหนดว่าผมอยู่ในระบบนี้และสามารถเข้าไปใช้งานผ่าน researchgate.net นะครับ ก็ใส่รหัสผ่านเข้าไป แล้วก็คลิก login หรือใครจะผ่าน Facebook ก็ได้นะครับ หรือ LinkedIn ผมล็อกอินเข้าไปปุ๊บนะครับ จะมีข้อมูลผมอยู่แล้ว ถ้าใครมาครั้งแรกก็ลองไปคลิกที่รูปภาพตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นรูปภาพคร่าวๆ แต่สำหรับผมเนี่ยคือผม apply เรียบร้อย ผมสามารถ change ก็คือเปลี่ยนรูปภาพตัวเอง modify ตัวรหัสอะไรต่างๆ ได้หมด เช่นนะครับ รูปภาพผมก็คลิกมาที่รูปกล้องนะครับ พอคลิกเสร็จปุ๊บเราก็เลือกรูปตัวเอง เพื่อให้คนอื่นเห็นโปรไฟล์นะครับ ชื่อนามสกุลตรงนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถ edit พุทธิการศึกษานะครับ ที่เราเติมตอนนี้ผมเป็น EDD Science Education ผมก็เซฟแต่เราจะเปลี่ยนแล้วก็คลิกผ่านตรงนี้นะครับ เซฟเสร็จปุ๊บ ตอนนี้ degree เราเสร็จเรียบร้อย เราก็มาดูในภาพรวมนะครับ overview about me เราสามารถ edit ได้ เราจะเขียนว่าอะไร ผมเขียนว่า I love to live with research in education นะครับ languages เราสามารถเติมได้ว่าเราจะ edit เราถนัดภาษาอะไรบ้างนะครับ เช่นภาษาอังกฤษ ภาษาไทย ภาษาจีน เติมได้หมดครับ แต่ส่วนสำคัญส่วนหนึ่งคือตัวคำว่า discipline ถ้าเราต้องการคนอื่นเห็นว่าเรามีความเชี่ยวชาญในเรื่องอะไร เราสามารถเติมเพิ่มได้อีกนะครับ หรือ skill and expertise นะครับ อันนี้ก็เติมเพื่อให้คนอื่นเห็นผลงานของเรา นอกจากนี้นะครับยังมีข้อมูลคร่าวๆ เช่น total research interest หรือความสนใจในงานวิจัยนะครับ โดยภาพรวม citation ผมมีประมาณ 704 citation นะ ก็คือคนอื่นมาอ้างงานเรา มีทั้งหมด 76 recommendation นะครับ แล้วก็ตอนนี้มีคนอ่านงานผมแล้ว 99,337 คนนะครับ เป็นอย่างน้อย ซึ่งการอ่านนี้ก็จะเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนะ ซึ่งเป็นการเผยแพร่งาน นอกจากนี้เรายังสามารถเลื่อนลงมาดูนะครับ ว่างานของเรามีอะไรบ้าง เช่นตอนนี้ผมมีงานวิจัยใน researchgate.net เนี่ย135 รายการ แต่สิ่งเหล่านี้มันจะค่อยๆทยอยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เมื่อเราทำวิจัยเพิ่มขึ้น คุณถึงจะไปเห็นงานก็จะมาเชื่อมกับเรา แล้วผมมีการตั้งคำถาม มีการตอบอะไรต่างๆ อันนี้จะมีข้อมูลสรุปภาพรวมนะครับ ให้เห็นนะอันนี้ตัวอย่างงานวิจัยนะครับที่อยู่ในระบบ เช่น December 2020 มีวิทยา มีประสาทอย่างเงี้ย อันนี้จะเป็นตัวเอกสารฉบับเต็ม แล้วเราสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับ หรือถ้าเราลองมาดูฝั่งทางด้านขวามือนะครับ เขาจะให้ข้อมูลที่เป็นเกี่ยวกับมหาสารคาม University มีใครบ้าง ผมสมมุติว่าผมจะคลิกเข้าไปดูนะครับ มหาสารคามตอนนี้มี member อยู่นี้ทั้งหมด 1,793 คน 2,941 Publication มีสมาชิกเยอะเนี่ย1,793 ทีนี้เราอยากดูว่ามีภาควิชาอะไรคณะอะไรมี member มากสุด เราสามารถ view all ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วส่วน publication ล่าสุดจะมีชื่อผู้แต่งนะครับกับผลงานในนี้เห็นไหมครับ ปี 2021 มาละ อันนี้จะเห็นหน่วยงานของเรา จะทำให้เราช่วยในการตัดสินใจได้เยอะเลยครับว่าจะตีพิมพ์ที่ไหนยังไงนะครับ นอกจากนี้ Top Collaboration นะครับ ที่เราใช้บ่อยมากสุดก็คือทำวิจัยร่วมกับใครบ้าง ทำวิจัยร่วมกับจุฬาลงกรณ์ University ถัดมาคือขอนแก่น University นะครับ ส่วนค่า RG score นะครับ ก็คือค่าที่บ่งบอกว่าคนในมหาวิทยาลัยมหาสารคามเนี่ย ตอนนี้ RG score อยู่ประมาณกี่คน 653 member อยู่ที่0ถึง4ก็ไล่มาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ 37 member อันนี้ 20ถึง24 26 member นะครับ ก็จะลดน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ ตามจำนวน ส่วนถ้าเราอยากจะดูว่างานวิจัยที่เราตั้งคำถามอะไรต่างๆนะครับ เราก็ไปที่ question นะครับ สมมุตินะครับ ไปที่ question เราจะตั้งคำถามก็ได้ หรือเราจะร่วมวงในการร่วมตอบคำถามก็ได้ สามารถทำได้ง่าย ๆครับ ก็คือเราอาจจะมีโจทย์วิจัยหรือไม่เข้าใจเรื่องของทฤษฎีอะไรบางอย่าง เราสามารถโพสต์แล้วก็มีนักวิชาการเหมือนกับเป็นกระดานข่าวนะครับ ก็มีกระทู้ตั้ง แล้วก็มีคนเข้ามาช่วยกันตอบนะครับแล้วก็ได้ไอเดียใหม่ๆ ได้เพื่อนได้เครือข่าย บางทีเขาก็ส่งไฟล์มาให้กับเรา หรือเราอยากไปช่วยแจมก็ได้ครับ ตอบคำถาม เช่น มีเพื่อนต่างประเทศเขาถามมา เราสามารถ reply ได้ครับ เราอยากรู้ว่าใครอ่านบทความนี้หรือกระทู้นี้นะครับ ก็มีจำนวนนะครับ เราก็จะดูไป เห็นไหมมีหลากหลายภาษามากเห็นเพื่อนในเครือข่ายเหล่านี้ก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ หรือใครกำลังมองหางานนะครับ อยากทำงานที่ไหนบ้าง มีรับตำแหน่งสมัครอะไรบ้าง เป็นอาจารย์เป็น professor ที่ไหน เขาจะเขียนไว้ในนี้หมดเลยครับ ซึ่งเราสามารถดูได้ แล้วก็สามารถสมัครได้นะครับ หรือถัดมานะครับเราไปดูที่รูปกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเขาจะบอกว่าตอนนี้มีใคร recommend งานของใครบ้าง งานของเรามีคนอ่านงานเรากี่ครั้งกี่คนกี่เรื่องนะครับ เป็นข้อมูลคร่าวๆ ส่วนนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับที่เราคุยกันเหมือนหลังไมค์นะครับ ก็คือเหมือนเรากำลังสร้างเครือข่ายทางวิชาการ เหมือนกับส่ง Messenger หรือข้อความนะครับ ระหว่างกันเช่น ผมกับเพื่อนจูจิจูจิคุยกันนี้นะครับ หรือ อาจารย์ฮาซาน ทอท็อปนะครับ ซึ่งเป็นบรรณาธิการของวารสารที่ตุรกีนะครับ หรือแอสลีย์เยริกายาอย่างนี้นะครับ เป็นต้น แล้วก็คุยเรื่องงานนะครับ นอกจากนี้เราสามารถดูที่รูปตัวเครื่องหมายคำพูดนี้ก็จะบอกเราว่ามีการอัปเดตอะไรมากน้อยขนาดไหนนะครับ ใครส่งอะไรให้กับเราบ้าง ใคร request อะไรบ้าง สามารถดูได้นะครับ แต่ถ้าเราอยากเพิ่มเติมงานของเรามาที่คำว่า add new นะครับ จะ publish research งานที่มีเราสามารถอัพลงไปง่ายๆครับ ก็ไปเลยคำว่า article แล้วก็ใส่คำว่า add public file นะครับ เพียงแค่เรา ดึงไฟล์เข้าไปเสร็จปุ๊บเป็นไงครับ แล้วก็อัปโหลด แล้วระบบจะ generate เราก็สามารถเติมคำ เราสามารถค้นงานแบบนี้ได้ง่าย ๆนะครับ หรือเติมงานเข้าไปได้อย่างสะดวก ทีนี้ลองมาดูในส่วนที่เป็นหน้าบ้านบ้างนะครับ ว่าถ้าสมมติว่าเราอยากค้นงานสักเรื่องหนึ่งเราจะค้นเรื่องอะไรดี อาจจะเติมคำเข้าไปง่ายๆ เช่นผมค้นคำว่า teacher development นะครับ แล้วเราก็คลิกตรงแว่นขยาย แล้วเขาก็จะบอกว่าคำที่คุณค้น มีดังต่อไปนี้นะ มี researcher มีนักวิจัยไหมที่ทำเรื่องของ teacher development เราลองไปดูที่ publication นะครับ เมื่อกี้จะใส่คำที่ค่อนข้างกระชับไป หรือว่าคำมันอาจจะดูแบบมันมีช่องว่างมีคำห่าง ผมก็จะใส่คำสั้นๆ ใส่คำว่า teacher นะครับ ก็จะมีนักวิจัยที่เกี่ยวกับ teacher นะก็จะมีรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับ ถ้าเราสนใจเราจะเห็นมีตัว publication แต่บางคนยังไม่อัพนะครับ ยังไม่ใส่รูปหน้าก็มี หรือถ้าเราสนใจไปที่ตัว publication หรือค้นงานเรื่องเกี่ยวกับ teacher ก็คลิกเข้าไป จะเห็นมีผลงานดังต่อไปนี้นะครับ teacher relationship อันนี้เป็น book chapter นะครับในปี 2021 คนที่เขียนงานชิ้นนี้ก็คือคุณลัสคริสเตียนวอฟนะครับ อันนี้ก็จะคล้ายๆเป็นบทคัดย่อ มีคน recommend ไปแล้วหนึ่งคนชื่อคนนี้นะครับ แล้วก็มีคนอ่านอย่างน้อย 4 รายการนะ4ครั้ง แล้วก็ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเขายังไม่มีฉบับเต็ม เราสามารถ request พอคลิกปั๊บเนี่ยเขาจะส่งอีเมลไปหาคนนี้ หรือมีส่งข้อความไปเพื่อแจ้งเตือน ถ้าเขาเมตตาเขาจะส่งมาให้ แต่บางทีอาจจะเป็นเรื่องลิขสิทธิ์นะเขาจะไม่ส่งมาอันนี้ก็แล้วแต่เขานะครับ หรือเราลองเลื่อนลงมานะบางคนจะมีบทความฉบับเต็ม เช่นรายการนี้นะครับ The Position of Student Teacher Practitioner Research in Teacher Education นะครับ Teacher Educator Perspective เราสามารถคลิกคำว่าดาวน์โหลดได้ทันที แสดงว่าจะมีบทความที่เป็น PDF เราสามารถ discuss ส่งข้อมูลขอบคุณได้หมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ PDF ได้มาละ นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถเชื่อมโยงกับคนอื่นได้อีก เช่นนะครับ เราอยากรู้ว่า คุณเจสสิก้านี่คือใครนะครับ เราสามารถคัดลอกชื่อของคุณเจสสิก้า ฮอลโลเวย์แล้วเราคลิกเข้าไป ครับแล้วลอง search นะครับ ผ่านตามนี้เรามาดูที่ researcher หรือผู้วิจัย ไม่เจอนะครับ ลองใส่เข้าไปใหม่ครับ เห็นชื่อและนามสกุลเขาอยู่ตรงนี้นะครับ Jessica Holloway ที่ University of Wollongong เราสามารถคลิกเข้าไปที่ชื่อเขา เขาก็จะปรากฏรูปภาพมาแบบนี้นะครับ ถ้าเราอยากตามเขาเหมือนกับเป็นเพื่อนนะ เหมือนใน Facebook ก็คลิกคำว่า follow เมื่อ follow เสร็จปุ๊บมันจะกลายเป็นข้อความที่ว่า message อันนี้เอาไว้ส่งข้อความหลังไมค์ ซึ่งผมคิดว่าการใช้งาน ResearchGate แบบนี้จะทำให้เราสนุกนะครับ กับการสร้างเครือข่ายทางวิชาการสืบค้นบทความได้ง่าย ๆนะครับ แล้วก็ยัง สืบค้นดูว่า Impact ของเรามีมากน้อยขนาดไหน ยกตัวอย่างเช่น ของผมเนี่ยคะแนน RG score อยู่ที่ 20.37 นะครับ ซึ่งจะทำให้เราประเมินได้ว่างานของเรามีคุณภาพมากน้อยขนาดไหน ตอนนี้ถ้าค่า RG เพิ่มมากขึ้น มันก็มีผลก็คือเราสามารถ create งานแล้วคนอื่นสามารถมองเห็นงานเราสามารถสร้างชุมชนเครือข่ายทางวิชาการ และที่สำคัญมีคนเกือบแสนคนที่สามารถมองเห็นงานของเรา เรายังสามารถเชื่อมคนอื่นได้ เช่นนะครับ มี following นี่คือคนที่กำลัง ตามผมนะครับ แล้วผมตามใคร ใครตามเราบ้าง ก็จะมีค่า RG score เพิ่มขึ้นมา แต่ละที่แต่ละแห่งนะครับ หรือเราสามารถดูได้ว่าเครือข่ายทางวิชาการของเรามีใครบ้างนะครับ เช่นนะครับ Top Co-author คนที่มีผลงานร่วมกับเรามากที่สุด ตอนนี้มีใครบ้างนะครับ ค่า RG score เขาเป็นยังไง อันนี้คือเพื่อนร่วมงานที่มีรายชื่อและมีผลงานร่วมกันนะครับ ฉะนั้นผมหวังว่าถ้าสมมติเรามาใช้ฐานข้อมูลที่เป็น researchgate.net แบบนี้ จะช่วยทำให้เราทำงานวิชาการได้เพิ่มมากขึ้น และก็มีศักยภาพเพิ่มสูงขึ้น เอาเป็นว่าวันนี้ผมมาแนะนำทริคแบบง่ายๆก่อนนะครับ วิธีการส่วนที่เหลือท่านลองไปปฏิบัติดู ไม่ว่าจะเป็นการสร้างคำถามนะครับ จะสร้างเองหรือไปตอบช่วยคนอื่น หรือหางานค้นงานวิจัยสร้างเครือข่าย Follow ซึ่งเทคนิควิธีการเหล่านี้ผมคิดว่าฐานข้อมูลของ researchgate.net น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับนักวิจัยไม่ว่าจะเป็นทั้งหน้าใหม่หรือเป็นมืออาชีพ เพราะเป็นเครือข่ายที่มีผู้ใช้มากกว่า 19 ล้านคน ซึ่งผมถือว่าเป็นเครือข่ายนักวิจัยที่ใหญ่มากนะครับ และขอให้ท่านมีความสุขกับการใช้งานผ่าน researchgate.net นะครับ หากมีประเด็นมีคำถามอะไรก็ท่านสามารถฝากข้อความหรืออีเมลมาครับ มีคำถามทิ้งไว้ให้ผมตอบก็ได้นะครับ ก็ยินดีเสมอนะครับสำหรับวันนี้ก็คร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับ researchgate.net ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับในการทำงานวิชาการครับ สวัสดีครับ